สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five IT ครับ วันนี้พี่ก๊อฟจะแนะนำเทคนิคในการแชร์หน้าจอ iPhone และ iPad นะครับไปที่คอมพิวเตอร์ง่ายๆ ฟรีๆนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับใครที่ต้องการสร้างคลิปนะครับ cast เกมหรือแนะนำรีวิวคลิปต่างๆ ในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้งานได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าขั้นตอนในการแชร์หน้าจอ iPhone และ iPad เข้าไปที่คอมพิวเตอร์แบบฟรีๆนั้นทำยังไง ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับก็ต้องบอกว่าโปรแกรมที่จะใช้งานในวันนี้ชื่อว่า ApowerMirror นะครับ Mirror นะครับซึ่งอยู่นี่ครับเป็นหน้าเว็บไซต์นี้นะครับพี่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วเป็นลิงก์ดาวน์โหลดนะครับซึ่งเจ้าโปรแกรมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ Mirror นะครับหน้าจอไม่ว่าจะเป็น Android iOS นะครับก็คือเราสามารถส่งหน้าจอเนี่ยขึ้นไปได้เลยนะครับง่ายนะครับสะดวกด้วย เพียงแต่ว่าโปรแกรมนี้มีเวอร์ชั่นที่เขาเรียกว่าทดลองใช้เป็นฟรีก่อนนะครับแล้วก็ถ้าฟรีเนี่ยจะได้แค่ สิบ นาทีในการส่งหน้าจอขึ้นไป ถ้าเกิดเสียเงินเนี่ยจะได้ต่อเนื่องนานกว่านะครับแล้วก็ลูกเล่นเยอะกว่า แต่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเวอร์ชันฟรีนะครับลองมาใช้งานกันก่อนนะครับกดดาวน์โหลดครับกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บก็เซฟไว้ครับอันนี้พี่ก๊อฟดาวน์โหลดแล้วพี่ก๊อฟขออนุญาตกดเปิดเลยนะติดตั้งให้เลยนะครับ ปิดหน้าจอนะครับก็มีภาษาที่แนะนำตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับไม่มีภาษาไทยนะครับแล้วกด install ไปครับง่ายมากแล้วเป็นโปรแกรมที่ก็เรียกว่าไม่ได้กิน resource มากนะครับเวลาเราแชร์หน้าจอเนี่ยนะครับตัวนี้เป็นแบบไร้สายกับมีสายนะครับก็คือข้อดีก็คือถ้าเป็นไร้สายเนี่ยก็สะดวกใช่ไหมฮะแต่ถ้าต้องการความรวดเร็วในการใช้งานเนี่ยมีสายก็จะดีกว่านะครับก็คือต่อสายเข้าตรงเข้าไปที่คอมพิวเตอร์นะครับแต่วันนี้พี่ก๊อฟจะแนะนำวิธีการแชร์ในแบบไร้สายนะเอาละครับเมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหน้าเว็บไซต์ก็จะขึ้นมานะครับแล้วกด Open ครับกด Open เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกเห็นไหมฮะว่าแตกต่างกันยังไงนะครับถ้า User ปกติเนี่ย Trial Version ก่อนนะครับก็คือได้หนึ่ง device นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น วี ไอ พี เนี่ย User คือเราสมัครแบบเสียเงินเนี่ยจะได้สี่ device นะครับอ่า Mirror นะครับ Screen Only นะครับตัวนี้ถ้าเกิดเป็นในส่วนของ วี ไอ พี เนี่ยก็คือ Mirror Screen พร้อม Audio สิบ นาที นะครับ No Limit นะครับถ้าเกิดสมมติเป็น วี ไอ พี แล้วธรรมดาเนี่ยจะได้แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ วี ไอ พี จะได้ สอง เค นะครับ เอาล่ะตอนนี้นะครับเราลองทำการใช้งานก่อนนะครับกด connect นะครับ trial version ก่อนนะครับกด connect trial version เนี่ยตัวนี้ก็จะบอกเรื่องของตัวการใช้งานว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหนนะครับเป็น Wi-Fi หรือเป็นแบบ ยู เอส บี เห็นไหมนะครับแล้วก็เป็น iOS นะครับ Android เราเลือกได้ครับเรากดพี่เลือกเป็นในส่วนของ iOS นะครับ นะครับ กด Mirror เป็น iOS จากนั้นเขาก็จะแนะนำวิธีการใช้งานครับคือก็คือให้เรานะครับต้องอยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับเหมือนกับเวลาเราใช้งาน Apple ที วี นะครับใครเคยใช้ Apple ที วี ก็จะเหมือนกันก็คือคุณต้องอยู่ network เดียวกันนะครับตอนนี้พี่กำลังเปิดในส่วนของหน้าจอในส่วนของ iPhone พี่นะเลื่อนนะครับแตะเลื่อนลงมานะครับหาคำว่าสะท้อนหน้าจอนะครับกดไปครับ แล้วมันก็จะมีหัวข้อคำว่าในส่วนของ ApowerSoft นะครับก็คือให้กดเข้าไปครับ เนี่ยครับก็จะคือปรากฏหน้าจอขึ้นมานะครับ ก็สามารถถ้าเราหยุดการสะท้อนก็คือกดหยุดนะครับ แต่เห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ถูกไหมฮะมุมขวาด้านล่างจะบอกเป็นนับเวลาเลยครับสิบนาทีเห็นไหม แล้วก็จริงๆมันสามารถ record หน้าจอได้นะครับ แต่ว่า record ที่เคยบอกไว้ของเขาเนี่ยก็คือแค่ สาม นาทีเนาะความเร็วในการตอบสนองก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่ขนาดเป็นไร้สายนะครับอ่าแล้วครับ ตอนนี้หน้าจอเข้ามาแล้วนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้พี่ก๊อฟกำลังจะแนะนำก่อน ก็คือตอนนี้พี่ก๊อฟถือโทรศัพท์หน้าจอเป็นแนวตั้งใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดพี่ก๊อฟเปิดโหมดนะครับ อันนี้มันจะหมุนตามโหมดที่เราเลือกนะ ก็คือสมมติว่าโหมดเป็นโหมดกล้องนะครับ นะครับ จากที่เห็นหน้าจอคอมนะ ก็คือพี่หมุนเป็นแนวนอนนะครับ ก็จะเป็นแนวนอนเห็นไหมนะครับ หมุนไปแนวตั้งก็เป็นแนวตั้งเห็นไหมครับ อันนี้ในส่วนของการสามารถหมุน rotate ได้ตามอุปกรณ์ device แต่มันก็อยู่ที่แอปด้วยนะ อย่างเช่นสมมุติว่าพี่ก๊อฟเปิดแอปไปที่เกมเลยนะครับ มันก็จะ auto เองเห็นไหมหมุนเป็นแนวนอนให้เองเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดไม่ใช่ วี ไอ พี เนี่ยนะครับ มันจะได้แค่ในส่วนของหน้าจอนะครับ เสียงยังไม่มีแล้วก็ต้องบอกว่ามันได้แค่ไม่เกินอะไรฮะสิบนาทีเห็นไหมครับ เราสามารถเลือกได้ ต่อมากด Record หน้าจอกด Record Screen ได้ไหมนะครับ Record ได้นะครับ กดเป็น Trial เนี่ยได้ สาม นาทีนะครับ ก็คือกดในส่วนของการกด Record กด Record ได้นะครับ แล้วก็มันจะบันทึกหน้าจอนะครับ ขณะใช้งานนะครับ กดกล้องก็คือการถ่ายภาพนะครับ Control from พี ซี นะครับ ก็คือหมายความว่าเราใช้นิ้วกด Control ได้เลยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะต้องกดบลูทูธอีกโอในการ setting ติดตั้งนะ เอาเป็นว่าก็สามารถใช้ฟังก์ชันหลากหลายได้นะ นี่ขยายขยายใหญ่ได้นะครับ โอ้ก็ถือว่าเป็นตัวแอปพลิเคชันที่สามารถเอามาทำการ Record Screen ได้นะครับ เพียงแต่ว่าเวอร์ชันที่พี่ก๊อฟใช้อยู่ตอนนี้ทดลองใช้อยู่เป็นเวอร์ชันฟรีนะครับถ้าเวอร์ชันเสียตังค์เนี่ยก็จะได้มากกว่านี้ เวลากดออกก็คือกดปิดข้างบนครับ หรือกดจุดสะท้อนหน้าจอแล้วแต่เราเลยนะครับ กดได้เหมือนกันเห็นไหมฮะเป็นไงบ้างครับกับแอปในส่วนของ ApowerMirror นะครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการสร้างคอนเทนต์ในการรีวิวเกมนะครับ หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับของ iPhone หรือ Android นะครับ มาที่คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งสะดวกนะครับง่ายด้วย แล้วก็ตอนนี้ต้องเป็นเวอร์ชันทดลองการใช้งานฟรีนะครับ ก็สามารถเริ่มต้นก่อนก็ได้ครับ แล้วถ้าเกิดชอบหรือคิดว่ามันมีประโยชน์กับการใช้งานในการสร้างคอนเทนต์นะครับ ค่อยซื้อก็ได้ครับ เอาละฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ แล้วต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามนะครับ กดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของ Catch five IT ครับ แล้วพบกันเวลาเดิมครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ